ยี่สิบ
อ๋อยอดเยี่ยมยี่สิบมีเลขอะไรเอ่ย
สองกับศูนย์
สองกับอะไรนะสองกับศูนย์อ่ะโอเค ทีนี้เด็กจ๋าตอนนี้เวลาของคุณนิ่มขึ้นเตือนว่าอีกสิบนาทีจะหมดเวลาเนาะแล้วเดี๋ยววิดีโอมันจะตัดไปนะคะ คุณนิ่มจะให้เด็กๆทำงานเลยเนาะเมื่อกี้คุณนิ่มบอกให้เด็กๆเตรียมกระดาษใช่ไหมคะ
ดินสออยู่ไหนลูก
ให้เด็กๆนะคะเอากระดาษขึ้นมาทำเป็นช่องเหมือนของ
ดินสออยู่ตรงนี้
นี่
คุณนิ่มแบบนี้นะคะ
ทำเหมือนของคุณนิ่ม
อ่ะแล้ว ให้เด็กๆนะคะช่องที่หนึ่ง
ตามเหมือนคุณเนี่ยเหรอ
ใช่ครับทำเหมือนของคุณนิ่ม
ช่องว่างตรงนี้นะคะ เด็กๆ ตรงนี้ให้หนูวาดจำนวน
ยังไม่เหมือนเลย
เนี่ยทำเหมือนของคุณนิ่ม
ภาพอะไรก็ได้นะคะวาดรูปภาพอะไรก็ได้จำนวนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่เด็กๆนะคะ
แม่ไปตับให้หน่อยดิ
เสร็จแล้วหนู
ตาม ตับให้หน่อยแม่
ช่องเล็กๆ ตรงนี้หนูจะต้องเขียนตัวเลขกำกับนะคะ หนูสมมติหนูวาดรูปหัวใจมาทั้งหมดสิบห้า
อ๋อ
แต่ว่าในช่อง
ดวงหนูก็ต้องเขียนตัวเลขกำกับว่าเลขอะไรคะสิบห้านะคะ ให้หนูทำช่องทั้งหมดห้าช่องนะคะ เหมือนของคุณนี่แบบนี้
ห้าช่อง
ให้หนูเลือกเอาเองนะคะ ว่าหนูอยากจะวาดจำนวนเท่าไหร่ตั้งแต่จำนวนหนึ่งนะคะที่สิบนะคะ
ห้าช่อง ห้าช่องนี้นี่นี่นี่
ให้หนูวาดรูปเนาะ
เก็บไปทำเอง
ทำ
เอานี่ด้านนี้ดีกว่า
ทำช่องแบบนี้นะคะทำช่องเหมือนของคุณนิ่มเนาะ
นี่นะ ห้าช่อง ยาวๆ
ยังไม่ได้
หนึ่งช่อง
ทำช่องแบบนี้นะคะ
สองช่อง
ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะคุณนิ่มจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
สามช่อง สี่ช่อง
เด็กๆค่ะ
ทำอยู่ครับ
ห้าช่องครบยัง
อ๋อยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ที่เข้ามาใหม่เนาะตอนนี้จะหมดใกล้จะหมดเวลาแล้วนะคะเหลืออีกประมาณ
อ่า แล้วให้วาดรูปอะไรก็ได้
เก้านาทีเนาะ
แล้วก็เขียน
เพราะว่าซูมเขากำหนดเวลาไว้นะคะ
จำนวนตัวเลขไว้ตรงนี้เข้าใจไหม
ให้เด็กๆเอากระดาษขึ้นมาแล้วทำเป็นช่องแบบนี้นะคะจำนวนห้าช่องเนาะ
สมมติเฟรมวาด รถก็วาดสองคันเฟรมก็เขียนตรงนี้ตัวเลขสองอย่างนี้นะ
อืม
อ่าวาดเลย
อืม
ช่องนะคะเหมือนของคุณนิ่มเนาะแบ่งเป็นสองฝั่งฝั่งที่เป็นฝั่งใหญ่ ๆ แบบนี้ให้หนูวาดรูปนะคะจำนวนจะวาดจำนวนเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบนะคะ วาดมาเนาะเสร็จแล้วช่องตรงนี้เขียนตัวเลขกำกับจำนวนของเด็กๆด้วยนะคะนะคะ
อืม อ้าวเอาเลยใส่เลย
ถ้าหนูวาดสิบห้าหนูวาดหัวใจสิบห้าหนูก็เขียนเลขสิบห้านะคะจะมีอยู่ทั้งหมดห้าข้อเนาะลูกเนาะ
อ่าทำเลยทำเลย
ห้าข้อนะคะห้าข้อนะคะ
ผมทำอะไรครับ
อ่า ถ้าใครเข้าใจแล้วลงมือทำเลย ลงมือทำได้เลยนะคะเดี๋ยวคุณนิ่มจะสอนเด็กๆทำไปด้วยนะ
โอ้เพมเลขสองเหรอ
เลขสองรถ
คะ
รถสองคันเหรอ
อ่ะเลขสองต้นไม้
ลงมือทำได้เลยนะคะเด็กๆอ่ะคุณนิ่มจะโชว์ไว้แบบนี้นะคะเผื่อใครว่ายังไม่จำไม่ได้เนาะ ทำเส้นแบบของครูนิ่มนะคะ
ต้นไม้
อะไรนะ
ได้
อ๋อ
คะ
แล้ว
บล็อกโคลีเหรอ
อะไรถึงเลขอะไรนะคะ เลขหลักเท่าไหร่
อ้าวทำต่อทำต่อทำต่อ
เลขอะไรก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆเลือกเองเลยค่ะ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบค่ะ เด็กๆจะวาดเลขเลขไหนก็ได้ค่ะ เด็กเลือกมาห้าตัวเลขเนาะให้วาดวาดเลยเอาตามความคิดของเด็กๆเลยนะคะ
อืมต่อไป
สองแล้ว
อ่าแล้วก็ต่อไปต่อไป
หางานของเด็กๆเองเด็กๆจะต้องเป็นคนทำด้วยตัวเองนะคะ
สอง
โอ้สามเหรอ โอ
มือทำ
้
สามรถ
ได้เลยนะคะ
สามรถ
เอาเลขหนึ่งถึงยี่สิบเลยก็ได้
เอาทำเลย
เป็นดาวสองดึงยี่สิบ
เด็กจ๋าถ้าวิดีโอมัน
โอ้โห
ถ้าวิดีโอมันตัดไปไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่ามันหมดเวลาเนาะ
รถตำรวจ
เด็กๆทำต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะถ้าหากว่าวิดีโอมันตัดไปเด็กๆสามารถถ่ายรูปงานที่เด็กๆทำเสร็จแล้วส่งให้คุณนิ่มดูในไลน์ได้นะคะ
โอ้รถตำรวจสามคันเหรอ
ตำรวจ